안녕하세요 나는ครูพิจารณ์입니다. Welcome to the online classroom ของครูพิจารณ์นะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน พูดไม่กี่เชื้อชาติเนี่ยคลิปวิดีโอสื่อการสอนนี้ เราก็จะมาสอนกันในหัวข้อเรื่อง Singing Game and Song นะคะ ก็คือเป็นเกมร้องเพลงภาษาอังกฤษค่ะ ก็คือเพลงที่จะเอามาสอนในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมีชื่อเพลงว่า Andy Pandy Sugar and Candy นะคะ ก็เป็นเพลงที่น่าสนใจอยู่มั้ง มั้งคะ <laughs> ถ้าสนใจแล้วก็
ไปฟังกติกากันเลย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 
กติกาของเพลงนี้นะคะ ก็คือ Children stand in a circle jumping down, up, in and out on the respective verses ก็คือจะให้เด็กๆนะคะยืนกันเป็นวงกลม แล้วก็กระโดดขึ้นลงเข้าออก ตามเนื้อเพลงที่ได้ยินค่ะ down ก็คือกระโดดลงไปนั่งไป up ก็คือกระโดดขึ้น in ก็คือกระโดดเข้าไปในวงกลม แล้วก็ out ก็คือกระโดดออกนอกวงกลมอย่างนี้ค่ะ มันก็ไม่ยากนะคะ เราก็ไปฝึกร้องเพลงกันเลยค่ะจังเนื้อเพลงนี้ก็จะอยู่หลังครูพิจารแล้วนะคะ เริ่มกันเลย Andy Pandy Sugar Candy Oh Bob Down นั่นไงและตรงคำว่า down เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละรอบก็เพื่อที่จะให้นักเรียนให้เด็กๆได้ทำตามคำสั่งของเพลงค่ะ ก็คือจาก down ก็จะกลายเป็น up แล้วก็ in out ก็ตามลำดับนะคะ แล้วครูพี่จ้าจะร้องให้ฟังทั้งสี่แบบเลยพร้อมแล้วก็ไปกันเลย Andy Candy Sugar Candy Oh Bob down. Andy Candy Sugar Candy Oh Bob up. Andy Candy Sugar Candy Oh Bob in. Andy Candy Sugar Candy Oh Bob out. ก็ถ้าเราฟังกติกาแล้วเข้าใจแล้ว แล้วก็ร้องเพลงได้แล้วด้วย แล้วก็ไปเล่นกันเลยค่ะ
Candy, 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 oh, down. Candy, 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 oh, up. Candy, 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 oh, in. Candy, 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 oh, out. K, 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 K.